ผลงานที่สุดยอดของเขามีผลอย่างยิ่งต่อฟอร์มการเล่นโดยรวมของปอร์โต้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และแน่นอนว่าฟอร์มของเขาทำให้ฮาเวียร์ มัสเคราโนโค้ชอาร์เจนตินาชุด U23 ต้องเรียกตัวติดทีมลุยศึกโอลิมปิกเกม 2024 หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของซีซั่นที่ผ่านมาสำหรับบาเรล่าก็คือฟอร์มที่ช่วยให้ต้นสังกัดชนะอาร์เซนอล 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย แม้ท้ายที่สุดพวกเขาจะตกรอบจากการแพ้จุดโทษก็ตามแต่ดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์แสดงให้เห็นถึงฟอร์มชั้นยอดอย่างแท้จริง ผลงานของเขามันก้าวไปอีกครั้งซึ่งไม่ควรจะจำกัดอยู่แค่ในลีกสูงสุดแดนฝอยทองเท่านั้นสำหรับตอนนี้การย้ายทีมอาจจะยังเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะการย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ แต่ด้วยศักยภาพของแข้งรายนี้ต้องบอกว่านี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลจับตามองอย่างมาก 5. โยชัว คิมมิช บาเยิร์นมิวนิก ต้องบอกว่านี่คือตัวเลือกที่พิเศษมาก เพราะด้วยวัยของคิมมิชอาจจะดูเยอะเกินไปแต่หากวัดกันที่